ISUZU เตรียมส่งเครื่องยนต์ดีเซล พิกัดใหม่ขนาด สองจุดสอง ลงในกระบะ D-Max และ MU-X ในตลาดออสเตรเลีย ที่จะเข้ามาทดแทนตลาดเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตร หลังจากที่ไทยเป็นตลาดแรกที่ได้ใช้ก่อนใครกับการแนะนำขุมพลังเครื่องยนต์ สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force ครั้งแรกในโลก ตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบสี่ ล่าสุดได้มีการยืนยันจากสื่อนอกของออสเตรเลีย จะมีการแนะนำเครื่องยนต์ใหม่ ซึ่งจะเกิดขึ้นภายในช่วงไตรมาสที่ สี่ หรือประมาณปลายปีนี้เป็นอย่างเร็ว แน่นอนว่าความเป็นไปได้มากที่สุด ก็คือเครื่องยนต์ดีเซลตระกูล Max Force รุ่นใหม่จากทางค่าย ISUZU ดังกล่าว ซึ่งทางบริษัทอ้างว่าจะให้ความประหยัดน้ำมันมากกว่าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตร ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งยังให้สมรรถนะที่แรงขึ้น และการออกตัวที่รวดเร็วกว่าเดิมอีกด้วย และแน่นอนว่าฝาแฝด Mazda บี ที ห้าสิบ ของออสเตรเลีย จะได้ใช้ขุมพลังเครื่องยนต์ตัวใหม่ต่อจากทางฝั่งประเทศไทยอีกด้วย แม้ว่าสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สามจุดศูนย์ ลิตรตระกูล ซี เจ ที่มีความจุพิกัดใหญ่กว่า จะเป็นเครื่องยนต์เรือธงของกระบะ D-Max และ MU-X เนื่องจากลูกค้าทางฝั่งออสซี่นิยมเลือกซื้อรุ่นเครื่องยนต์ที่เป็นพิกัดขนาดใหญ่ของ ISUZU มากกว่า แต่การมาของเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ลิตรใหม่ เริ่มมีบทบาทสำคัญถึงเครื่องตัวนี้มากขึ้น ซึ่งจะแก้ปัญหาในส่วนของ Indy Mission ต่างๆ และจะแก้ไขในการลดการได้รับโทษที่เกี่ยวข้องกับการปล่อยค่ามลพิษไอเสีย ตามมาตรฐานล่าสุดของประสิทธิภาพยานยนต์ใหม่ในออสเตรเลีย ในสื่อท้องถิ่นได้ความเห็นมาว่า เมื่อพิจารณากำลังขับที่สูงขึ้น และได้รับการพัฒนาถึงประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้ว จะมีแนวโน้มที่จะได้รับความนิยมมากกว่าเครื่องยนต์ในพิกัด หนึ่งจุดเก้า จากรุ่นเดิม ตามข้อมูลเผยว่าเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดเก้า ลิตรเทอร์โบ มียอดขายไม่ถึง หนึ่งร้อย คันต่อปี สำหรับโมเดลกระบะ D-Max และหากอิงตามสเปคเมืองไทย พบว่าดีเซล สองจุดสอง ลิตร Max Force พัฒนาให้มีพละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า และแรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร อีกทั้งยังได้ชุดเกียร์อัตโนมัติ ลูกใหม่จากไอซินที่มีอัตราทดถึง แปด จังหวะ เพื่อทดแทนเกียร์ออโต้ที่เป็น หก สปีดทั้งใน หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ลิตร โดย ISUZU กล่าวว่าจะส่งผลถึงสมรรถนะที่แรงขึ้น และการออกตัวที่รวดเร็ว และลดอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันมากกว่าเดิม ในปัจจุบันเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า ลิตรเทอร์โบ ยังมีจำหน่ายในไทยบางรุ่นย่อยในตระกูล Blue Power ซึ่งพิกัด หนึ่งจุดเก้า ยังคงมีจำหน่ายต่อเนื่องจนกว่าจะหมดสต็อก อีกทั้งยังมีขุมพลัง Mild Hybrid ให้เลือกอีกด้วย ซึ่งมีส่วนช่วยในการปล่อยค่ามลพิษไอเสียน้อยลง และประหยัดน้ำมันขึ้นอีกเล็กน้อย โดยตัวเลขพละกำลังยังเทียบเท่ากับเครื่องตัว หนึ่งจุดเก้า สันดาปล้วนเหมือนเดิม คือกำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เหมือนเดิม เป็นที่น่าจับตามองว่าทาง ISUZU จะนำเครื่องยนต์ดีเซลพิกัดใหม่อย่าง สองจุดสอง ลิตร มาพัฒนาเป็นเวอร์ชั่น Mild Hybrid สี่สิบแปด โวลต์มาให้หรือไม่ หรือเครื่องยนต์ Mild Hybrid อาจทำมาแค่รองรับลูกค้าเฉพาะกลุ่ม หรือลูกค้าองค์กรเท่านั้น สำหรับการแนะนำตลาดออสเตรเลียที่เป็นดีเซล สองจุดสอง ลิตร รุ่นใหม่นั้น จะเตรียมเปิดตัวในช่วงไตรมาส สี่ ของปีนี้ รอชมว่าจะแตกต่างจากฝั่งสเปคไทยหรือไม่ต้องติดตาม